เอาล่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับซึ่งคลิปนี้เราก็อยู่กับ 7 Days to Die กันอีกแล้วนะครับก็กลับมารับ quest ที่ในแดนรกร้างกันอีกเหมือนเดิมนะครับคือ quest ที่นี่น่าจะเลื่อนขั้นเป็นระดับ4แล้วโอเคนะครับ ก็เอาเดี๋ยวเขาผิดขอไป
That's enough chit-chat for me today.
ไม่ใช่มาซื้อของ ก็จะมีเคลียร์ซอมบี้กับ ตามกล่องโอเคนะผม เฮ้ยไอ้นี่เคลียร์ซอมบี้ที่1 กิโลเหรอ โอเคฮะไปเคลียร์ซอมบี้ที่ไกลๆกัน เอาเดี๋ยว quest ไปอยู่ฝั่งไหนวะเนี่ย โอเคเก็บรถคืนเดินเอาก็ได้เว้ย เดี๋ยว quest อยู่ฝั่งไหน เฮ้ยตัวนี้เป็นที่ใหม่นะ เฮ้ยที่นี่ไม่เคยมารับเลย ก็มีอะไรเซอร์ไพรส์อยู่นะ นึกว่ามารับที่นี่แล้วจะแบบเหมือนเดิม ไม่ใช่นะฮะ โอเคลึกเลย ที่ใหม่เฮ้ยไม่เคยมาฮะพี่ อุ้ยพี่เขียวโอ้โหเปิดมาเจอเลยพี่เขียว เดี๋ยวไงครับปืนแรงอ่ะปืนพกแรงนะ คราวนี้ก็กลับมาใช้ปืนพกนะพอได้เลเวล6มาก็เลยแบบกระสุนปืนพกมันโคตรจะเยอะ เร็วมายิงเล่นทิ้งเป็นหอย มันเยอะจัดนะฮะโอเค ไม่เอาทิ้งไป อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยพี่เขียวเยอะจัด อุ้ย อะไรอะไรเดินลงผิดท่าอ๋อ บันไดมีก็ไม่ลงนะฮะชอบลงแบบ ทางที่เขาไม่ให้ลง ว่าจะประมาณนั้นเลย
I've got a bad feeling about this.
คือนี่คือแบบเรียกว่าพี่เขียวเยอะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โห เดินมาก็มาตบกันเลยฮะ อุ้ย เตะ สอยหัวซะหน่อย เสียงใครตกบันไดเฮ้ย ดู ว้าวนก มาดี เอานี่ เดี๋ยวตัวเจ็บแสบมาก ไปนี่เหรอ อันแน่ ไปไหน ไอสถานที่แบบนี้คุ้นๆนะแต่ไม่เคยมา <laughs> คุ้นเฉยๆอุ้ยแอบมีแอบ แว่นตาอะไรวะเนี่ย ลูส โอเคตอนนี้เรามีอยู่เฮ้ยเดี๋ยว อยากได้สีมันอะ โอเคเก็บมานะ เรามาเอาสีนี้จะเป็นสีชมพูใช่ไหม พิงค์อะโอเค <laughs>
My senses have picked up something.
เรา แค่สีนะโอเคทิ้งไป คือที่บ้านไม่ค่อยจะมีสีใช้นะขี้เกียจทำด้วยแหละ อุ้ยพ่นเขียวมาเลยพ่นของอุ้ยไม่ตายอีก เตะ อ้าวปัจเจโอเคไม่เก็บ เอาไปขายได้อะแต่ตอนนี้ตังมีเยอะอยู่ <laughs> เดี๋ยว ขึ้นหรือลงขึ้นโอ้ย ใคร รีบบอกมึงรีบบอก ขึ้นหรือลงกันเนี่ยฮะ มันน่าจะลงนะ ไอ้ตัวนี้โอ้ยตัวนี้รู้สึกจะยังไม่มี แตกเปล่าไม่แตก เฮ้ยเอานี่เหรอ โดไปทางนี้เขาก็ไม่บอก
My senses have picked up something.
โอ้ยโอ้ยโอ้ย อันนี้นี่นี่นี่ เฮ้ยผี ซอมบี้วาร์ปได้เหรอเมื่อกี้ teleport มาเลยนะฮะ ฟุ้งฟิงมุงมิงเฮ้ยไอ้นี่ฮะนึกว่าไม่เห็นหรอ เห็นขยับมาอยู่เมื่อกี้ ไม่โดนโอ้ยวิ่งวิ่งเร็ววิ่งเร็ววิ่งเร็ว ฮั่นแน่ จะลงมาหัวทิ่มเหรอ อันนี้เหมือนเป็นโรงแรมหรืออะไรสักอย่างนะน่าเป็นแบบ บริษัทนะฮะบริษัทอะไรวะเนี่ย วง เดี๋ยวมันมีทางไปอยู่ไปตรงนี้ไปได้ปะ เฮ้ยเมาของไม่ใช่ของ ดูนึกว่าจะมีของให้ โอ้ยโอ้โหเดี๋ยว
Master, we are not alone.
โอ้โหเพียบเลย พี่เขียวก็มา สวัสดีเจอคุณพวกที่แบบแต่งแบบสุดอ่ะนี่ คุณลองดูสิฮะ เดี๋ยวมันยังเหลืออีกเหรอ อุ้ย ไอตัวกระโดด โดนไปแล้วเป็นไงล่ะ โอเคยังไม่หมดอีกนะ ก็ยังเหลืออยู่ เดี๋ยวหาของก่อนตรงนี้ ตรงไหนไปได้อะไฟมันส่องตรงนี้ อ้าวเจอกองกระสุน ไม่เอาว่ะ อ้าวตรงนี้ลงไปได้ฮะเฮ้ย supply box โอเคเป็นคลังแสงเลยฮะ แต่ภารกิจเรายังไม่หมดแค่นี้ก็คือภารกิจตรง ไปนี่ไงฮะ เดี๋ยวโดนน้ำมันด้วยโอเค รถพ้นได้ ผมมีของดีค้นไปก่อน ไอ้พวกอะไรไฟฟ้านี่ไม่เอาดีกว่า ข้างในนี้ล่ะมีอะไรฟาร์มไหม เงียบกิ๊บฮะ เฮ้ย lockpick โอเค โบกไว้ คือเรายังเหลือเคลียร์ซอมบี้อยู่นะ พวกนี้ได้หมดแล้วนี่ เอาไปขายฮะ ถ้าว่าง เฮ้ยไอตัวนี้ไอตัวไฟของโดรนคือยังไม่มีพอดีเลยฮะโอเค ไม่ใช่ไม่มีคือยังไม่ได้เรียนรู้ไง โอเคฮะได้อะไรบ้างอ๋อได้ที่ของที่แบบ ไม่อยากได้เลย สีแร่ silver อันนี้เป็นของแต่งโอเคไม่เอาอะ เดี๋ยวไปเคลียร์ซอมบี้กันต่อเลยฮะ ใกล้จะมืดแล้วด้วย
I've got a bad feeling about this.
ขึ้นบนเหรอ น่าจะใช่นะมันมีทางขึ้นอ่ะ <laughs> ฮันเน่ฮันเน่แอบอ๋อแอบอ๋อไม่ได้แอบหรอกนะฮะมันยืนแบบน่าจะซุ่มโจมตีเรา ถ้าเรามาตรงนี้ มันตรงนี้ก็ไปได้ดิ ง้อไปได้ฮะไปได้ เดี๋ยว อ๋อไปเอาของเฉยๆใช่ปะ งั้นไม่ไปนะฮะ เราจะไปทางที่เราต้องไปเคลียร์ซอมบี้ก็คือทางนี้ มีนกปะ ฮันนี่ ซุ่มอุ๊ยเอ้า ไปไหน เดี๋ยว เหมือน โอ้โหมึงล่วงลงนี้ได้ไงวะเนี่ย ล่วงแล้วไม่ตายอีกโอ้โหไม่ คือจะตามไปฆ่ายังไงวะเนี่ย เอาแล้วมึงตกได้ไง <laughs> โอ้โหพื้นตั้งหนาม โอ้โหล่วงได้แบบนี้คือแบบเฮ้ยเดี๋ยวเอา จะบอกนะเหลือแค่ตัวนั้นตัวเดียวอะ ดูว่าใช่เลย แล้วมาอยู่ส่วนไหนล่ะเนี่ย โอ้ข้างหลัง ยังอีก13เอ้ยโอ้โหล่วง เอาอยู่นี่อีกเหรอตัวนี้เหรอ เอาเหลือตัวไหนอีก โอ้โหอยู่หลังนี้ โอเคเคลียร์เนี่ยฮะ นี่คือบ้านมาเฟียที่เราเคยมาเยือนแล้วในครั้งหนึ่ง แต่ครั้งนั้นคือมา ฟาร์มของเฉยๆนะฮะแต่ครั้งนี้คือมาทำ quest ตอนแรกเราเข้าทางนู้นนะ แต่ทางตามจริงมันต้องเข้าตรงนี้ โอเคครับมาเปิดไฟให้บ้านเจ้าพ่อนะฮะ เวลากลางคืน ไฟบ้านก็ดับเราจะมาซ่อมไฟให้เขานะโอเค ไฟบ้านเจ้าพ่อดับก็ต้องมาเคลียร์ให้หน่อยนะฮะ เขาสั่งมาว่าอย่างนี้ เคลียร์แล้วก็
My senses have picked up something.
ไปหาเครื่องทำไฟกัน จำได้ว่ามันอยู่อุ้ยชั้นล่างนู่นมั้ง บ้านเขากว้างนะฮะ ก็จำเป็นน่ะ โอ้ยมาเพียบเลยมาว่ายน้ำกันเหรอพี่อุ้ย ยิงล้มก่อนยิงไอ้ลุกยิงล้ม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 จะได้ reload โอเค ล้ม reload ยิงยิงยิง มันเป็น step ฮะยิงเร็วล้มก็ต้อง reload รอ เฮ้ยเดี๋ยวไอ้ตรงนี้มันน่าจะมีของฟาร์มด้วยมั้ย โอ้
Master, we are not alone.
ไม่มีหรอกของฟาร์มแต่ซอมบี้นี่ ไม่ต้องลุกไม่ต้องลุกรู้ว่าจะลุกขึ้นมาเฮ้ย เฮ้ยอยู่นี่วิ่งไปไหน <laughs> เปิดประตูให้ทีนี่วิ่ง เลยไปเลยนะ ชั้นบนนี่ว่าเอ้ยนี่ชั้นทางเข้าเอ้ย อ้าวพื้นทะลุ ลงไปชั้นล่าง ตูไม่ลงไปอีกหรอก <laughs> ลงไปก็บ้าแล้ว ฮันแน่เจอกันอีกแล้วนะที่ตรงนี้ รู้ฮะรู้เดินไปเลยเดินไปเลยฮะบอกว่าไม่กี่ตัวหรอกนะฮะ นี่สัตว์หัวมันเลยตายกลางอากาศเลยไหม อันนี้ มาดีมาดีเป็นไงล่ะ รู้หรอกรู้หรอกมาไม่กี่ตัวฮะ รู้ ไอ้เดี๋ยวไอ้ตรงนี้ เฮ้ยอ้าว ทางลับเมื่อตอนนั้น จำได้ว่า เจ๊แกจะทุบไอ้ที่ออกไป <laughs> แต่อันนี้เรามาเจอทางลับก่อนฮะ ก็จะไม่ได้หลอนเหมือนเมื่อกี้เดียว จำได้ว่าตรงนี้ จะมีพนักงานต้อนรับตัวนี้หนึ่งคน นี่ไม่ต้องลุก ไม่ต้องลุกฮะไม่ต้องลุกรู้ ว้าว โอ้จุดสีแดงเพียบเลยฮะ โอเคเปิดสวิตช์ไปก่อน <laughs> นี่มีคนรอต้อนรับอยู่ตรงนี้ แล้วใครแคร์ฮะ สุดจัดการมาด้วยเลย แล้วก็จะมีนี่ทรีนอยู่ตรงนี้เพียบเลยฮะดูดิ แล้วไงใครแคร์เราไม่แคร์หรอก ยิงไปฮะ
Incoming enemies, prepare for conflict.
ไม่ลงไปให้ทรีนมัน ทืบฟรีๆหรอกนี่ โอ้ยไอ ตัวยามไอตัวยาม ยิงกูก่อนเพื่อนเราไปตายไปเนี่ย เข้ามาดิพี่ ทำอะไร ไปตีบันไดก็ไม่ได้อะไรหรอก เอาไอ้น้ำกระโดด <laughs> กระโดดลงไปตายเลย โอเคลงไป โอ้ย นึกว่ามึงตายตั้งแต่โดดลงมา <laughs> ยังรอดอยู่เหรอ เฮ้ย ฮันนี่ฮันนี่ไม่ตาย ไม่ตาย สุขุมนิ่งหนึ่งนาทีไป เมื่อกี้ยังเอาน้ำมันหมด <laughs> น้ำมันคนได้สีถังคนได้ครั้งเดียว โอเค น้ำมันเป็นสิ่งจำเป็นคือตอนนี้เราใช้รถไง เอ้ยเดี๋ยวไอ้แท่นนี้เครื่องไฟไม่ใช่หรอ โอเคฮะ เฮ้ยเดี๋ยวเห็นเงาซอมบี้อยู่ก่อนแป๊บหนึ่ง เห็นเงาซอมบี้แฮะ นั่นแน่โอ้ยตัวนี้มันคืบคานอยู่เลยมา ก็เลยไม่ได้ทันได้ฆ่านะฮะ ยาเรียบร้อยนี่ โอ้คนขโมงเลย นี่เขาบอกว่ามาตรงนี้โอเค เคลียร์หมดแล้วนะฮะกับภารกิจตัวนี้ก็เหลือแค่ supply อะ supply ยังจำได้ว่ามันจะอยู่ฝั่งนี้ไม่ใช่ข้ามไปตรงนู้น <laughs> มันจะอยู่ตรงบันไดอะ นี่ นี่เลยฮะ แต่จำได้ว่าซอมบี้ตัวนี้ก็มีนะ อ๋อมันโดดลงไปข้างล่างหมด มันก็เลยแบบไม่มีก็ได้ เอาทางนี้นี่หว่า <laughs> นี่ฮะ supply ที่อยู่ supply โอเค ไม่มีอะไรเลยฮะแผนที่อีกแล้ว ของที่ไม่ต้องการนี่มาบ่อยๆ <laughs> โอเคมาดูกันสิว่า trader จะให้อะไรกับเรา
I sure doubted it.
ของที่แบบไม่อยากได้อีกแล้ว ไม่อยากได้ก็ขายไปนะฮะ แล้วแบบมีฮอขายป่ะตอนนี้ตังเหลือๆทำไมผมพยายามที่อยากได้ของบางอันนี่คือแบบมันไม่ค่อยจะมีเลยวะ อยากได้ของดีๆกับไม่มีสักอัน เอาละก็สำหรับการเคลียร์ quest ในคลิปนี้นะบอกเลยว่า มันยังไม่ตื่นเต้นสักเท่าไหร่นะครับก็บ้านที่เดิมก็ไปที่เดิมอีกแล้วก็มีไอตอนแรกนะที่ไปบ้านหลังใหม่แต่ครั้งนี้เราไปเปิดไฟบ้านมาเฟียนะครับก็ มันเป็นสถานที่ที่คุ้นเคยแล้วก็แบบไม่ตื่นเต้นสักเท่าไหร่นะรู้ว่าซอมบี้ตัวไหนแล้ว <laughs> โอเคก็สำหรับ7 Days to Die ใน part นี้นะผมคงต้องขอลาไปเท่านี้ทุกคนนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ช่องเรานะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ